และรอบนี้ จะเป็นสมรภูมิครั้งสุดท้าย
ครับ
ทั้งไม่ใช่สองลุงอย่างเดียวนะ
นะ
น่าจะสุดท้ายของลุงนี้ด้วย
อีกสองลุงนะฮะ
เออ
สองลุงเพราะว่าลุงที่เป็นผู้นำปัจจุบันเนี่ยนะครับคือลุงตู่
ครับ
ลุงที่เป็นอดีตผู้นำและเป็นคนที่เรียกว่ามีบทบาท
อืม
นะต่อการขับเคลื่อนของเพื่อไทย
อยู่หลังฉากนั่นคือ
ก็คือ ลุงโทนี่
ตอนนี้ไม่ใช่ลุงทุกคนเป็นพี่ครับ
ครับ อ่า
พี่ตู่และพี่โทนี่
อ๋อเป็นตาแล้วเป็นตาแล้วลูกลูกสาวเพิ่งคลอดนะฮะ
<laughs> ทำไมเป็นสมรภูมิครั้งสุดท้ายการเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นเดิมพันและชี้ชะตาหลายๆอย่างครับ
ครับ อ่า
เนชั่นโพลได้ทำโพลสำรวจออกมาปรากฏว่าฝั่งซ้าย เสรีประชาธิปไตยก้าวหน้านั่นแหละ
ครับ
น้ำลิ้วทะลุเพดานสามร้อยไปแล้ว
อ่า ต้องต้องบอกพี่โออย่างนี้และท่านผู้ชมอย่างนี้วันนี้เป็นการเผยแพร่ผลโพลได้วันสุดท้าย
อืม ครับ
เพราะกติกาของกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าเจ็ดวันสุดท้าย
อืม
ห้ามพูดเรื่องโพล
เจ็ดวันสุดท้ายก็คือนับตั้งแต่วัน
พรุ่งนี้
พรุ่งวันวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันอาทิตย์เป็นต้นไปไม่มีโพลแล้วเพราะก็กลัวชี้นำแต่หลังจากนั้นมันจะเป็นสถานการณ์
อ่า อ่า ละใช่ ครับ
walk in เดินเข้าไปสู่ประชาชนเพื่อหาเสียงครับ
การเลือกตั้ง นะ โพลที่เนชั่นทำครั้งที่สองซึ่งเป็นโพล on ground หรือโพลเดินสำรวจเนี่ยนะครับ
ครับ
พบว่าเพื่อไทยนี่มีโอกาสมากที่สุดนะครับระหว่าง
อืม
สองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เขตนะฮะในเขตนะในสี่ร้อยเขต
อ่า นี่เขตนะไม่นับปาร์ตี้ลิสต์นะคุณ
นะครับ ก้าวไกลเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบสอง ถึง เจ็ดสิบเก้า เขตนะครับขณะที่ยังไม่ตัดสินใจเท่าไหร่นะพี่โอ
อ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับประชาธิ
สิบแปดทั้งไงสิบแปดเขตเท่านั้นเอง
ประชาธิปัตย์เนี่ยครับมีโอกาส สิบเก้า ถึง สี่สิบสอง เขต
ครับ
นะครับภูมิใจไทย สิบหก ถึง สามสิบเก้า เขต
อืม
รวมไทยสร้างชาติล่ะครับ สิบสามถึงสามสิบหกนะครับ
สิบสามถึงสามสิบหกผันแปรก็ค่อนข้างสูงอยู่นะ
พลังประชารัฐทำไมกว้างอย่างนั้น หก ถึง ยี่สิบเก้า
เหตุที่กว้างเพราะบ้านใหญ่อาจจะไม่มาตามนัดนะส
อ่าเพราะบ้านใหญ่อาจจะสู้กระแสไม่ได้
ิ ถูกต้อง
นะครับ ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาสี่ถึงยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้นี่ก็กว้างนะฮะ
กว้างกว้าง
กว้างโอกาสหมายความว่าโอกาสที่จะไป ceiling สูงสุดเนี่ยยากหน่อยเนื่องจากว่ามีคู่แข่งเยอะ
ถูก เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะชาติไทยพัฒนาเอาเฉพาะพื้นที่ครับ
ครับ
เฉพาะเขตอย่างเดียว
ฮะ
นี่คือผลพวงที่ทำให้เรา
ครับ
เห็นภาพเรื่องหนึ่งว่า The Last War ในสมรภูมิการเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นโจทย์ท้าทาย
ครับ ใครแพ้กลับบ้าน
อืม
นะถ้าไม่ว่าจะเป็นลุงตู่หรือลุงโทนี่
ครับ
แพ้กลับบ้าน
นี่นี่นับลุง
แต่ว่าลุงโทนี่ไม่ได้กลับ
เออนะ
ถ้ากลับมาต้อง รับโทษก่อน
ต้องรับโทษก่อนลุงป้อมด้วย
ครับ
สถานการณ์อย่างหนึ่งที่โพลเราสำรวจออกมาเราเห็นอย่างหนึ่งครับ
อ่า
เขตการเลือกตั้งในหลายๆเขตในหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนและเป็นกลุ่มก้อนของบ้านใหญ่
ครับ
มีคู่แข่งเบียดแทรกแทบทุกที่เลย
อ่าถูกต้องเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า
อ่า
กระแสเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่สุดท้ายสามวันสุดท้ายเนี่ยนะครับกระแสจะสู้กระสุนได้ไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม นี่ ประเด็นนะมันอยู่ในสถานการณ์สองสามแบบ
ครับ
หนึ่งถ้าจำนวนผู้ ออกสิทธิ์เลือกตั้งมีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม
อ่า อันนั้น
กระสุนจะแพ้กระแสครับ
ถูกต้องแต่ถ้า
แต่ถ้าน้อย
น้อย กระแสแพ้กระสุน
ถูกเพราะกระสุนมันแม่นกว่าครับ
เพราะว่าเขาคำนวณ
มันเป็น sniper ที่แม่น
เขาคำนวณได้ว่าเขาจะจัดการกระสุนนี้กี่นัด
อืม
และจะได้ผลออกมาอย่างไร
ตอนนี้กระสุนทำหน้าที่ในยุทธวิธีอย่างเข้มแข็งที่สุดนั่นคือกวาดต้อนบรรดาบัตรเลือกตั้ง
ครับ
บัตรอะไรบัตรประจำตัวประชาชนมาเก็บไว้อยู่แล้ว
อ่า ตอนนี้บัญชีรายชื่อจากการสำรวจนะ
อืม
ความนิยมต่างๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเพื่อไทยนำนะ
นำริ้วเลยครับ
นำสิบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เกือบสี่สิบนะครับเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ก้าวไกลเนี่ยครับ ยี่สิบเก้าจุดสองสองนะครับ
อ่าเรียกว่าตีไปสามสิบคนแล้วกันอันนี้อันนี้สี่สิบอันนี้สามสิบ
ต้องบอกว่า สองพรรคนี้รวมกันเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
นะฮะ
นั่นแสดงว่ากินจำนวนปาร์ตี้ลิสต์ในหนึ่งร้อยคนไปแล้วเนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบคน
ฝั่ง ถูก ครับ รวมไทยสร้างชาติ เจ็ดจุดสี่ห้า ภูมิใจไทย
อ่า
สี่จุดแปดสาม ประชาธิปัตย์ สามจุดเก้าหกนะครับพลังประชารัฐ
สามจุดเก้า อ่า
สามจุดหนึ่งแปด นะครับรวมสี่พรรคนี้พี่โอ
อืม
สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สามสามเก้าสามสี่สิบสอง
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
ถูก
นะครับ
เพราะฉะนั้นมันสะท้อนว่าประชาชนถ้าแบบของเรา on ground คือเคาะประตูบ้านเนี่ยประชาชนจะเลือกแล้ว
ครับ
เลือกแต่ว่าความผันแปรจากความไม่แน่ใจและคะแนนเงียบมันจะเป็นปัจจัยตัวผันแปรและชี้วัดอีกระลอกหนึ่งครับ
อ่า ครับ อ่า ใช่ ตอนนี้
มาดูพื้นที่กทมครับ
อ่า
กทมเนี่ย error ของเราเนี่ยความผันผวนจากความผิดพลาดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
หมายถึงว่านักวิชาการที่สำรวจโพลกำหนดค่าเบี่ยงเบนนะ
อืม
โอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์
มาดู
ต้องบอกว่า
มาดูเอาเอาเขตก่อนนะ
ยังไง ครับ
เขตเขาเลือกใครเขาเลือกผู้ที่มีภาวะ ภาวะผู้นำ
ถ้าพระเอาเขตนะฮะ
อ่าเขตเขต
ภาวะภูมินำนะฮะอันที่สองชอบผลงานมีประสบการณ์อันที่สาม
อ่าชอบผลงานมีประสบการณ์ แสดงว่าตัวคนเนี่ยมีมีพลังอยู่
อันนี้ผล
อ่า
สำหรับเขตนะฮะ นโยบายดีทีมงานดีขยันนะครับ
ขยัน รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เป็นคนในพื้นที่
คำว่าเป็นที่รู้จักเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะ
ไม่จำเป็นเลย
นะ
ไม่จำเป็นเลยครับอันนี้สสเขตนะครับ
ไม่จำเป็นเลยนะครับ เป็นคนพื้นที่ก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น
เห็นไหมฮะ อยากได้คนใหม่ๆจริงๆเนี่ยก็น้อยนะ
ก็น้อย
นะไอ้ที่บอกว่าเบื่อคนเก่าอยากได้คนใหม่แค่
อ่า
สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นความเป็นสสมันจะยึดโยงกับหลายๆเรื่องประสบการณ์ผลงานนโยบายคนดีขยัน
นะ ครับ อ่าถูกต้อง ประสบการณ์เนี่ย
เห็นไหมครับ
ชัดที่สุดส่วนสสบัญชีรายชื่อเลือกพรรค
อืม เออ
บอกว่าพรรคมีวิสัยทัศน์ดีนโยบายดี
อ่า ครับ
นะอันดับหนึ่งเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับอันดับสองพรรคมีผลงานเข้าตา
เข้าตาอ่า
นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคที่ เลือก มายาวนานไม่อยากเปลี่ยน
ไม่อยากเปลี่ยนอันนี้ก็มันมีแค่สองขั้วสามขั้วอ่า
ก็ พรรคชอบหัวหน้าพรรค
ชอบหัวหน้าพรรค
เห็นไหมชอบหัวหน้าพรรคเนี่ยปัจจัยน้อยนะฮะแค่แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
เห็นไหม ใช่
เท่านั้นเอง
เออ
มีผลไหม ไม่มีผลนะ
ไม่มีกรรมการบริหารยิ่งไปกันใหญ่เลย
อ่า
นะครับผลงาน เดิมไม่
ผลงานที่ผ่านมาก็ไม่มีผล
ไม่มีผลครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ประชาชนตามโพลเนี่ยประชาชนเปลี่ยนความคิดชอบพรรคที่ไม่มีนโยบายดีวิสัยทัศน์ดีชอบคนที่มีภาวะผู้นำ
อืม ที่มีภาวะผู้นำมาดูสัดส่วนกทมออกมาแล้วตกใจหมดเลยเพื่อไทยทะลุไปสิบเก้าเขต
อืม อ่า
ก้าวไกลสิบเอ็ดครับผันแปรอยู่เนี่ยยังไม่รู้ใครเนี่ยเขามาสาม
แต่ว่า แต่ว่าแบ่งให้คนอื่นได้แค่สาม
แต่โอกาสความเสี่ยง
อ่ะ แต่แต่ต้องบอกนะ
บิดเบือนเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ อืม
ต้องบอกว่าโพลออกมาอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่เบียดกันคู่ขี้สูสี
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุตินะฮะความเบียดสูสีเนี่ยนะทำให้พรรคอื่นเสียบเข้ามาได้ไหม
ถูกเสียบได้เพราะมันจะแข่งกันเองตัดกันเองแบ่งกัน
อ่า อ่า
ตัวกลางจะเข้าวินครับ
ครับ ส่วนคะแนนนิยมคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งพิธาขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ รายบุคคลนะครับพิธานำริ้วไปเกือบ
ครับ นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อุ๊งอิง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด
อืม
ตอนหลังข่าวน้อยไปคลอด
ข่าวน้อยเพราะ ตอนนี้เป็นแม่คนครับ
คุณ คุณเศรษฐาเนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์
ลุงตู่
ลุงตู่ ลดเหลือ แปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากรณีรวมคุณพิคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐาเข้าไว้ด้วยกันถือว่าเป็นคะแนนบ่อเดียวกัน
อืม เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นบริบทหลังจากนี้ไปในแง่ของเพื่อไทยจับตาดูดีๆบริบทของการขับเคลื่อนระหว่างเศรษฐาทวีสินกับแพทองธารครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
จะมีการสลับคนเล่น
ถ้าดูนะครับก็คือพยายามเข็นคุณเศรษฐาในการปั่นกระแสแต่ปั่นแล้วไม่ขึ้น
ครับ ได้ระดับนี้แหละครับ
นะ อ่า
เพราะฉะนั้นโอกาสพลิกเกมของเพื่อไทยยังมีเวลาแต่โอกาสพลิกเกมของฝั่งลุงตู่
เหนื่อย
อันนี้เหนื่อยและต้องดูลีลาของลุงที่จะจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้านี้อย่างไร
ว่าว่ากันว่าลุงจะไปออกหมัดเด็ดวันที่สิบสองทันไหม
ไม่ทันครับว่าถ้าออกบัตรเด็ดวันที่สิบสองบอกได้เลยสิบสามเขาหยุดหาเสียง
อ่า
สิบสี่เขาลงคะแนนครับ
ก็ลุงตู่เขานัดปราศัยใหญ่วันที่สิบสองจะออกหมัดเด็ด
อืม เออ จะจะพูดง่ายจะขี่ช้างออกศึกใน
อ่า นะ
The Last War ครับ
และก็เห็นผลความแตกต่างนะจากการสำรวจครั้งแรกเมื่อต้นเดือนเมษา
ครับ
กับการสำรวจครั้งที่สองปลายเดือนเมษา
อืม
การไม่ตัดสินใจลดลงมากจากเดิม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งในสาม
ครับ
ตอนนี้คือหนึ่งในแปด
หนึ่งในแปดนั่นแสดงว่าตัวคนที่เป็นพลังเงียบยังไม่ตัดสินใจนะ
สิบในแปด
มันมีอยู่แค่แปด
แปดเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสัดส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่ตัดสินใจแล้ว
อ่า อืม ใช่ครับ
โอกาสของฝั่งอนุรักษ์นิยมในขณะนี้ต้องบอกว่าแพ้ฝ่ายซ้าย
ครับ ถ้าดู ถ้าดูการสำรวจ
ราบคาบ
สี่ร้อย เขตนะ
อืม
แล้วจะเห็นพื้นที่ประเทศไทยเพราะเราสำรวจทั้งประเทศ
ครับ
นะสี่ร้อย เขตแสนกว่าตัวอย่างเนี่ยนะ
อืม
ก็จะเห็นนะครับว่าพรรคไอ้ที่เรียกว่าฝ่ายซ้าย ที่เรียกขนานนามตัวเองว่าพรรคประชาธิปไตยนะฮะ
อ่า
ไม่ได้ใครเรียกด้วยแต่ตัวเองเรียก
ครับสมญาเรียกตัวเองวาทกรรมสร้างจุดยืนอ่า
อ่า แต่จริงๆคือฝ่ายซ้าย นะจะครอบคลุมประเทศไทยค่อนข้างเยอะราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะขณะที่ที่เหลืออนุรักษ์นิยม
ที่เหลือเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมแบ่งปันกันไป
กับพรรคท้องถิ่นกับพรรคท้องถิ่นนิยม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่คือแนวโน้มทางการเมืองหลังจากนี้ไปแต่มันจะเป็นแบบนี้หรือไม่ มันมีเวลาอีกเพียงแค่แปดวันที่จะพลิกเกมหรือ ฟื้นฟูในสิ่งที่คนที่ยังไม่ตัดสินใจออกมาเพื่อไปดึงคะแนนกลับมาให้เลือกฝั่งอนุรักษ์นิยม